สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยเรามาอยู่กับเกม Roblox นะครับ map อ่าอะไรนะ อะไรนะ Tower Defense อะไรสักอย่างเดียวแหละนะครับโอเคเดี๋ยวเบื้องต้นเนี่ยผมมีอยู่ สองหมื่นนะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาล่า อ่าตัวแดงนะครับเป็นอัปเกรด Titan Cameraman นั่นเองนะครับ ไปนะผมพาไปสุ่มกันดูนะว่าจะได้หรือเปล่านะ ครั้งแรกนะไป อืมยังครับยังยังยังเกลืออยู่นะยังเกลืออยู่นะ นี่สองครับ เฮ้ยเค็มปี่เลยอ่ะ สามครับ โอ้โห คือมันเกลือมากเลยอะท่านผู้ชม เฮ้ย เอา epic ออกมาวะ เท่าไหร่แล้วเนี่ย ไม่ได้นับนะครับ ไปเรื่อยๆเลยแล้วกันนะ โอ้โห เกลือจริง คือมันเกลือมากนะครับ เฮ้ย ได้ไหม ไม่ได้ด้วยนะครับ ไป <coughs> ต่อ โอ้โห ไม่ออก เฮ้ย มันออกยากมากเลยท่านผู้ชม โอ้โห ไม่ออก เชื่อผมเหลือหมื่นสองแล้วนะครับ ปึ๊บโอ้ย โอ้ legend ครับ legend มานะ legend ออกนะครับ ไป อื้อหือ เข็มปี อ๋อคือ ที่จริงตาม rate มันสองหมื่นเขาบอกออกหนึ่งตัวนะครับสำหรับตัวแดงนะ ไปต่อ โอ้โหเฮียเก้าพัน ผมว่าเจ๊งแน่เลยคลิปเนี่ย อ๋อแล้วผมใช้เวลาฟาร์มนานมากสองหมื่นเนี่ย โอ้โหเฮียไม่ไหวว่ะท่านผู้ชม โอ้โห โอ้โหเกินไปครับ โอ้โหเฮีย โอ้โหมัน เกินไป ผมต้องให้เพื่อนผมมาช่วยนะพี่เสริมพี่เสริม พี่เสริมมาสุ่มดิ มาสุ่มมาสุ่ม เนี่ยเหลือสามพันแปดแล้วเนี่ยยังไม่ได้เลย เออสองหมื่นเลยเนี่ยไปไป โอ้ยเกลือ ตัวเดิม โอ้ย โอ้ยเกลือมากเฮ้ยอูเหลือครั้งสุดท้ายแล้วอะ โอ้ จบจบฮะท่านผู้ชม คลิปนี้เกลือนะครับดูดิ โอ้ยเยอะจัด คือได้ตัวเดียวเลยอะไรวะนะโอ้เสียงหาย